ใส่คอกมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นคอกสูงสิบชั้นตัวรถนี่นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นโครงสร้างเดิมรถเดิมๆรถที่มาเป็นมือสองของร้านบอยรถบ้านเนี่ยเราก็คัดในส่วนของรถเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างเจ้าคันนี้เนาะผ่อนก็ไม่ได้เหนื่อยนะครับเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นกับการเป็นเจ้าของ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เอส ตัว Spark Cab บอยรถบ้านสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแฟนเพจแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับพี่มอสเช่นเคยก็จะมาแนะนำรถเข้าใหม่ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เป็นรถใช้งานที่หลายๆคนต้องการต้องบอกว่าคันนี้จะทำประโยชน์ได้ค่อนข้างมากเขาเรียกว่าเป็นกระบะทำกินเลยก็ว่าได้กับเจ้า Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เป็นรถ Spark Cab หรือรถหัวเดียวนั่นเองต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถเดิมๆทั้งคันนะครับใส่คอกมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นคอกสูงสิบชั้นตัวรถนี่นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นโครงสร้างเดิมรถเดิมๆวันนี้ก็เลยจะมาเปิดให้ดูกันส่วนของด้านหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูรอบๆคันในส่วนของภายในกันอีกทีนึงนะครับ มาเปิดดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนหรือในส่วนของใต้กระโปรงรถละกันนะครับเพราะว่าเวลาเราดูเรื่องรถส่วนใหญ่รถมือสองหรือที่เราไปดูตามบ้านลูกค้าที่เราอยากจะซื้อต่อหรือตามเต็นท์นะครับเราดูก่อนว่าโครงสร้างรถเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิมไหมเพราะว่ารถที่มาเป็นมือสองของร้านบอยรถบ้านเนี่ยเราก็คัดในส่วนของรถเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างเจ้าคันนี้เนาะแผ่นเพจเดิมๆถุงพลาสติกยังมีพลาสติกแบบนี้แน่อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของน็อตฝากระโปรงยังไม่มีการไขทั้งสองด้าน แล้วก็ในส่วนของแก้มทั้งสองแก้มนะครับแก้มนี่นี่นะครับเวลาเรามาดูรถว่าโครงสร้างเดิมหรือเปล่าเราก็จะดูในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงหัวน็อตแก้มหรือรอยอาร์คของคานด้านหน้านี่รอยอาร์คของคานแบบนี้หัวน็อตทั้งสองฝั่งจะมีรอยอาร์คแบบนี้ให้ดูนะครับว่ารถถ้าเป็นโครงสร้างเดิมรอยอาร์คสองฝั่งจะอยู่เหมือนเหมือนกันแบบนี้เลย ในส่วนของเจ้าคันนี้นะอย่างที่บอกไล่ดูรอยอาร์คไล่ดูหัวน็อตไม่มีการไขแบบนี้ ก็ตอบโจทย์ได้เลยว่าคันนี้รถไม่มีชนอย่างแน่นอนอะ เมื่อดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าแล้วก็ไปดูในส่วนของรอบคันกันสักนิดนึงนะครับ เจ้าคันนี้เป็นล้อเดิมนะครับด้านหน้าเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานมาพร้อมกับยางบิสโตนแบบนี้เลยด้านหลังก็เหมือนกันนะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นส่วนของล้อกระทะแต่ตัวรถนี่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนในส่วนของแหนบมาเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถโครงสร้างเดิม เดิมๆมาใส่แค่คอกอย่างเดียวตัวคอกเราลงเล่มบันทึกเล่มไว้เรียบร้อยก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยเพราะแจ้งขนส่งเรียบร้อยให้แล้วนะครับอ่ะ ในส่วนของด้านในของตัวรถ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
แบบนี้ภายในเป็นเบาะหนังภายในเป็นเบาะหนัง ตัวนี้ก็จะแต่งมานิดหน่อยเรียกได้ว่าติดตัวดิฟฟี่นะหรือวัดรอบทางด้านหน้าให้แบบเขาเรียกว่าเป็นรถเดิมๆแต่ขอซิ่งนิดๆอ่าแล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะครับคันนี้เป็น D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว Spark Cab ปี สองพันสิบแปด หลายคนโอ้ถ้าเป็นรถคอกรถวิ่งงานอย่างนี้จะวิ่งเยอะหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าเจ้าคันนี้เนี่ยการใช้งานน้อยมากๆนะครับเพราะว่าปัจจุบัน ใช้งานอยู่เพียง ห้าหมื่นแปดพัน โลนะบอกได้เลย ห้าหมื่นแปดพัน โลตอนนี้ก็จะใช้อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสามร้อย โล ห้าหมื่นแปดพันสามร้อย โลเท่านั้นตัวรถเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็รุ่นนี้เนาะเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว S เครื่องยนต์ Blue Power ก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ในส่วนของ ราคาขายนะครับในส่วนของราคาขาย หลายคนคงบอกโอ้ถ้าเป็นตอนเดียวใส่คอกมาอย่างนี้ราคาต้องสูงอย่างแน่นอนต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคาไม่สูงเนาะบอยรถบ้านตั้งขายอยู่เพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นย้ำ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทหรือถ้าคุณเลือกผ่อนเป็นลูกค้าชั้นดีนะครับก็สามารถเลือก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกก็ได้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองแต่ถ้าคุณจะผ่อนแบบดอกเบี้ยปกติเขาบอกเลยว่าผ่อนก็ไม่ได้เหนื่อยนะครับเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นกับการเป็นเจ้าของ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เอส ตัว Spark Cab มาพร้อมคอกใช้งานวิ่งงานต่างๆสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวใครสนใจเจ้าคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะครับที่ทางเพจบอยรถบ้านได้ทุกเพจเลยหรือจะสอบถามมาที่แอดมินก็ได้ว่าสนใจอยากจะได้คันนี้ไปครอบครองต้องทำยังไงอะวันนี้ผมแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจอยากได้รถก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่บอยรถบ้านได้ทุกสาขานั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ